อันนี้ก็เป็นการต่อ น้ำแบบ ต่อตรงปั๊มแปดร้อยวัตต์ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์สองแผ่น ซึ่งก็ท่อออกเนี่ยเป็นท่อ ท่อนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งหรือสองนิ้ววะสู ท่อนิ้วครึ่งท่อดูดก็นิ้วครึ่งออกนิ้วครึ่ง อันนี้ก็บ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วก็เลย แดด อ่อนหน่อยก็แต่ก็น้ำก็อัตราการไหลดูเต็มท่อ พอมีเมฆมาบังหน่อยก็อ่อนลง นี่ก็จะใส่น้ำตกตัวนี้ หลังจากที่ทดสอบ แผ่นเสร็จแล้วก็เลยเอามาลอง ขึ้นใส่น้ำตก เป็นน้ำผุดที่ ใช้ปั๊มสีฟ้าๆอยู่ข้างๆเนี่ยสูบขึ้นไป ก็ยังแรงกว่า ของเดิมนิดนึง แต่ว่า เราสามารถที่จะขนานแผ่นเข้าไปอีกปกติก็คือใช้สองแผ่น ที่ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับปั๊มน้ำ หาจุดตั้งหาจุดทดสอบอยู่เพราะว่า แผ่นอยู่ตรงนี้สองแผ่น ก็ยังเบาถ้าเบาเราสามารถที่จะขนานเข้าไปอีกแผ่นสองแผ่นเป็นสี่แผ่น เติมเข้าไปอีก